ใจตัวเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยตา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 ย
ว่าไงแกว่าไง
ว่าไงแก หุยพวกแก นัดสี่มาไม่บอกฉันเลยนะ
กันนะ
อือหือแล้ว หมดในไลน์กลุ่มหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ลืมอ่านหลายกลุ่ม
อ๋อ
เพราะว่าพวกแกเพราะว่าแกไม่อ่านไลน์กลุ่มอ่ะ
จริงเหรอ
โคตรล่อ
เหนื่อยอ่ะตอนจะเหนื่อย
ทำไมแกไม่ยอมอ่านไลน์กลุ่มอ่ะแก
ฉันขอโทษฉันลืมเปิดแจ้งเตือน
ไม่ใครก่อนไลน์กลุ่มไหนครับไลน์กลุ่มไหนครับ
ใคร
แกแกแกเปิดก่อนนะ
ยืนเรียงยืนเรียงยืนเรียงหนูไปเปลี่ยนทันไหมหนูไปเปลี่ยนทันไหม
ไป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 พี่แบ๊กพี่แบ๊กพี่แบ๊กนำนำ
อย่าอย่าแซงแถวนะอย่าแซง
เด่นสุด
พาไปเปลี่ยนหน่อย
เด่นสุด อะไรนะคะ
พาไปเปลี่ยนหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
หมอหมอครับผมหายแล้วครับ
คนใครกลัว
หายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ไปต่อไปนะพี่ดำไปนะ
ไปไปรอ
รักษาสุขภาพด้วยนะคะ จุ๊บมั่ว
จุ๊บมั่วเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มาแล้วลูก
ไปเปลี่ยนไหมคะ
ใครเป็นใครครับเนี่ย
จะ
ถึงครับ
อย่าเดินแตกแถว
ทุกที่คือรันเวย์ค่ะลูก เดินเข้าแถวด้วยค่ะ จะรู้ว่าจริง
ขออนุญาตเดิน
กันอยู่
ไอ้เป็นขบวนการนะคะ
เฮีย
อย่าเดินอย่าเดินแซงได้เปล่า
ข้อทีว่าแก
แชทเหนื่อยแชทท้อ คนเล่นก็เหนื่อยเหมือนกัน คนเล่นเหนื่อยมาก